บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม จ้าวเฉิน ข้าจะให้โอกาสเจ้า หากเจ้าสามารถตอบคำถามศาสตร์เลขของจางซุนอู่จี้ได้ เราจะมิเอาความอันใด ว่าอย่างไร ลีซือหมินเหลือบทอดพระเนตรเว่ยเจิง ด้วยความพึงพอพระทัย หากมิใช่เพราะเขาที่จู่ๆก็เอ่ยปากเสนอวิธีการนี้ขึ้นมา คงไม่มีทางคลี่คลายปัญหาทางออกสำหรับเรื่องในวันนี้ได้เป็นแน่ รัชทายาทถูกเหยียดหยาม ขุนนางย่อมมิอาจนิ่งเฉย แต่หากจะปล่อยให้จ้าวเฉินถูกชำระความ ลีซือหมินเองก็ไม่เต็มพระทัย แล้วนับประสาอันใดกับฮองเฮาจางซุนที่กำลังเฝ้าทอดพระเนตรอยู่ ลีซือหมินรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยในยามนี้ ลอบรำพึงในใจว่าเจ้าเด็กจ้าวเฉินหุนหันใจร้อนเกินไป จึงได้เอ่ยคำที่อุกอาจเช่นนี้ เด็กสิบขวบแถวบ้านก็สามารถแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้ได้เช่นนั้นหรือ ครั้นที่พระองค์อยู่ในเขตว่านเหนียน เหตุใดจึงไม่เห็นเด็กที่ฉลาดถึงเพียงนี้มาก่อน จ้าวเฉินก็แค่เอ่ยแบบขอไปที แต่ใครมันจะไปตรัสรู้ว่าคนเหล่านี้จะไม่สามารถแก้โจทย์ในโรงเรียนชั้นประถมได้ แต่เมื่อได้เห็นขุนนางพากันเดือดดาล จ้าวเฉินก็ยังคงพยักหน้าและพูดว่า เช่นนั้นเชิญที่ปรึกษาจางซุนชี้แนะ บุรุษผู้นี้ช่างโอหังยิ่ง หากตอบมิได้เขาจะต้องเสียใจ แม้ว่าจ้าวเฉินมีความสามารถอยู่บ้าง แต่ความโอหังที่มีอยู่ล้นหลาม ท้ายที่สุดก็ยากจะบรรลุความสำเร็จ ก่อนหน้าข้าตระหนักได้ว่าเด็กผู้นี้จะต้องกลายเป็นแขนของต้าถังภายภาคหน้าอย่างแน่นอน แต่ยามนี้ข้าชักใคร่อยากจะตบปากตัวเอง ขุนนางทั้งสองด้านของจ้าวเฉินเอ่ยขึ้นด้วยความเย็นชา ขณะแววตาเปี่ยมด้วยความขุ่นข้อง จางซุนอู่จี้ก้าวขึ้นมาอย่างสงบก่อนจะเสียคารวะให้จ้าวเฉิน คุณชายเจ้าจากกันในวันนั้นข้ามิคาดคิดมาก่อนว่าเราจะได้พบกันที่นี่วันนี้ จ้าวเฉินรู้ว่าจางซุนอู่จี้คือเหล่าจางผู้ที่มาโรงเตี๊ยมพร้อมกับหลี่ซือหมินก่อนหน้านี้ ที่ปรึกษาจางซุนอย่าได้เกรงใจ เชิญถาม จ้าวเฉินโบกมือกล่าวด้วยท่าทางสงบ ท่าทีอันเฉยเมยของจ้าวเฉินทำให้จางซุนอู่จี้ประหลาดใจเล็กน้อย เขามองไปยังใบหน้าของจ้าวเฉิน ระหว่างที่ความสงสัยก็แล่นเข้ามาในดวงตาของเขา เริ่มถามได้ หลี่ซือหมินเร่งเร้า หากวันนี้มีบางสิ่งที่ไม่ทราบจำนวน สามกับสามเหลือสอง ห้ากับห้าเหลือสาม และเจ็ดกับเจ็ดเหลือสอง จะเป็นจำนวนเท่าใด จางซุนอู่จี้เมื่อได้สติกลับมา ก็ค่อยๆเอ่ยโจทย์คำถามแรกกับจ้าวเฉิน จ้าวเฉินทันทีที่ได้ยินก็แสดงลักษณะสีหน้าแปลกๆออกมา คำถามดังกล่าวปรากฏว่าเป็นแค่คำถามวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาไม่ใช่หรอกหรือ จำนวนสามตัวเลขตัวคูณร่วมน้อยของสาม ห้าและเจ็ดจากนั้นก็บวกด้วยสอง คำถามง่ายๆเช่นนี้ ดูจากลักษณะท่าทางของจ้าวเฉินเป็นไปมิได้เลยที่จะแก้ไขปัญหาข้อนี้ได้ จ้าวเฉินที่เตรียมจะตอบก็ได้ยินขุนนางบริเวณนั้นพากันเอ่ยขึ้น ฮึฮึโจทย์ปัญหาไม่ทราบจำนวนเช่นนี้คนส่วนใหญ่จำเป็นต้องใช้เวลาหลายชั่วยามเพื่อหาวิธีแก้เช่นนั้นจ้าวเฉิน ขุนนางต่างพากันเยาะเย้ยส่ายหน้า จ้าวเฉินหากเจ้าคลายมิออกเจ้าจะต้องขออภัยต่อองค์รัชทายาทด้วยความเมตตาของพระองค์ย่อมไม่ตำหนิเจ้าเป็นแน่ ขุนนางฝ่ายหลี่เฉิงเฉียนจากพระราชวังตะวันออกต่างพากันหัวเราะเยาะระหว่างที่ฉวยโอกาสกู้หน้าให้หลี่เฉิงเฉียน หลี่เฉิงเฉียนเห็นจ้าวเฉินแสดงท่าทีแปลกประหลาดแต่ทันทีที่ผู้คนเอ่ยว่าเขามิอาจแก้ไขโจทย์ปัญหานี้ได้ใบหน้าที่ประหลาดใจก็ค่อยๆปรากฏรอยยิ้มขึ้น ตราบใดที่จ้าวเฉินมิอาจไขโจทย์ปัญหาข้อนี้ได้เขาก็มีเหตุผลที่จะชำระความกับจ้าวเฉิน ท่านพ่อท่านรีบไปช่วยจ้าวเฉินขอความเมตตาจากฝ่าบาทคำถามเช่นนี้คงมีเพียงมิกี่คนที่สามารถไขคำตอบได้ หลี่รั่วซวงที่หลบอยู่ด้านหลังพยายามขอร้องอ้อนวอนหลี่จิ้งด้วยเสียงต่ำนับว่าโชคดีที่แม้ว่าหลี่ซือหมินจะพบเห็นการกระทำนั้นแต่พระองค์ก็ไม่คิดจะตะโกนตำหนิ คนอื่นๆยืนบังอยู่ด้านหน้าหลี่จิ้งดังนั้นหลายคนจึงมองไม่เห็น ยายหนูเจ้าคิดจะทำสิ่งใดคิดจะผลักบิดาเข้าไปในกองไฟหรือเห็นชัดว่านี่เป็นการกระทำที่ขัดต่อองค์รัชทายาทหลี่จิ้งกล่าวกับหลี่รั่วซวงด้วยรอยยิ้ม ท่านพ่อมิจำเป็นต้องสนใจองค์รัชทายาทจ้าวเฉินเป็นบุตรเขยท่านในอนาคตนอกจากท่านที่อยู่ที่นี่ผู้ใดจะกล้าเอ่ยแทนเขาหลี่รั่วซวงกระตุกชายเสื้อของหลี่จิ้งเบาๆยายหนูนี่คิดว่าบุตรเขยของหลี่จิ้งคืออันใดหากมารดาของเจ้ารู้นางย่อมต้องโกรธเจ้าเป็นแน่หลี่จิ้งส่ายหัวทำราวกับว่ามิได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับหลี่รั่วซวง ท่านพ่อ หลี่รั่วซวงเริ่มเขย่าแขนของหลี่จิ้ง เฮ้อสุดท้ายข้าก็ต้องยอมแพ้ยายหนูหลี่จิ้งได้แต่ถอนหายใจก่อนจะยืนขึ้น ที่ปรึกษาจางซุนท่านคงมิอาจทำให้ข้าน้อยลำบากด้วยคำถามนี้คำตอบก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดถูกต้องหรือไม่ ระหว่างที่หลี่จิ้งต้องการจะเอ่ยปากแทนเขาก็ได้ยินจ้าวเฉินกล่าว เขาจึงค่อยๆชะงักหลี่จิ้งทำได้เพียงนั่งลงอีกครั้งด้วยความตกใจพลางยื่นมือไปยังหลี่รั่วซวงโดยบอกว่าเขามิอาจทำสิ่งใดได้อีกแล้วฮองเฮาคำตอบของจ้าวเฉินถูกต้องหรือไม่หลี่ซือหมินรีบตรัสถามฮองเฮาจางซุนที่ประทับอยู่ด้านข้างอย่างรวดเร็วฮองเฮาจางซุนที่ทรงดูกังวลก็กำลังใช้พระหัตถ์เขียน ครู่ต่อมา ท้ายที่สุดความปิติก็ปรากฏขึ้นบนพระพักตร์ของพระนางก่อนจะพยักพระพักตร์ให้หลี่ซือหมินและตรัสขึ้นว่า ถูกต้องแล้วหลี่ซือหมินรู้สึกประหลาดพระทัยเวลาเดียวกันก็รู้สึกปลาบปลื้มดีพระทัย ท่านที่ปรึกษาคำตอบที่จ้าวเฉินกล่าวมาถูกต้องหรือไม่หลี่ซือหมินตรัสด้วยรอยยิ้มฮองเฮาจางซุนก็เก่งกาจด้านวิชาศาสตร์เลขเช่นเดียวกัน พระนางตรัสว่าจ้าวเฉินได้ตอบคำตอบที่ถูกต้อง ดังนั้นมันย่อมปราศจากปัญหาใดๆสิ่งที่หลี่ซือหมินปรารถนาจะรู้คือจ้าวเฉินเหตุใดจึงหาคำตอบได้ก่อนฮองเฮาจางซุน นี่เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดเกินไป ภายใต้คำถามของหลี่ซือหมินมันทำให้จางซุนอูจี้ได้สติกลับคืนมา ในเวลานี้เขาจ้องมองไปยังจ้าวเฉินด้วยสายตาที่ดูประหลาดใจ เขาเห็นชัดว่าจ้าวเฉินมิได้ทำสิ่งใดเลย แต่เพราะเหตุใดเขาจึงตอบถูก คนธรรมดาก็ยังต้องใช้พู่กันเขียนคำนวณ จ้าวเฉินคงจะตอบไร้สาระใช่หรือไม่ เขาย่อมมิอาจคำนวณได้ คำตอบเขาคงเป็นสิ่งไร้สาระ จะมีผู้ใดบ้างที่สามารถคำนวณคำตอบนี้ออกมาได้อย่างง่ายดาย กราบทูลฝ่าบาท คำตอบของจ้าวเฉินมิผิดพะยะค่ะ ระหว่างที่ขุนนางคิดว่าจ้าวเฉินกล่าวสิ่งไร้สาระ จางซุนอูจี้ก็ค่อยๆพยักหน้าลงอย่างช้าๆ จ้าวเฉิน เจ้าช่วยบอกผู้อื่นได้หรือไม่ว่าเจ้าแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ได้อย่างไร ขณะที่ทุกคนต่างพากันประหลาดใจ พวกเขาก็เห็นฝางสวีหลิงผสานมือยื่นไปทางจ้าวเฉิน บนใบหน้านั้นเปลี่ยนไปด้วยความสงสัยใคร่รู้ คำตอบของจ้าวเฉินถูกต้องกระนั้นหรือ นี่เป็นความจริงหรือ ข้ามิเห็นเขาจับพู่กัน เช่นนั้นคำตอบที่เขาได้อาจเป็นการคำนวณภายในใจ มันจะเป็นไปได้เยี่ยงไร คำถามข้อนี้เป็นปัญหาที่ยากที่สุดลำดับสองในวิชาศาสตร์เลข เขาจะคิดออกอย่างง่ายดายได้เยี่ยงไร เสด็จพี่ จ้าวเฉินผู้นี้มีความสามารถยอดเยี่ยมยิ่งนัก หลี่ไท่ก้าวไปหาหลี่เฉิงเฉียน ระหว่างกล่าวกับเขาด้วยแววตาอันเร่าร้อน ทันทีที่หลี่เฉิงเฉียนได้ยินถ้อยคำนี้ จิตใจของเขาก็เปี่ยมด้วยความหงุดหงิดมากยิ่งขึ้น จากนั้นเขาก็เหลือบมองไปยังขุนนางที่อยู่เบื้องหน้า และพบว่าทุกคนต่างก็พากันประหลาดใจ จากนั้นเขาก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะผสานมือไปทางจ้าวเฉินอย่างไม่เต็มใจ คุณชายเจ้า มันเป็นความผิดของเราเอง เป็นเราที่กล่าววาจาหยิ่งยโสดูแคลนความสามารถเจ้า หวังว่าคุณชายจ้าวเฉินจะอภัย เสด็จพ่อ คุณชายเจ้าเก่งกาจ เป็นเอ๋อเฉินที่ไร้ความสามารถ เอ๋อเฉินมีความรู้ต่ำต้อย จากนี้ไปจะพยายามร่ำเรียนให้มากยิ่งขึ้น หลี่เฉิงเฉียนประสานมือไปยังหลี่ซือหมินอีกครา แม้ว่าภายในใจเขาจะลังเล แต่หลี่เฉิงเฉียนก็ทำได้เพียงยอมรับในยามนี้ เพราะคำกล่าวของหลี่ไท่ทำให้หลี่เฉิงเฉียนสัมผัสได้ถึงวิกฤต จ้าวเฉินเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์อันยอดเยี่ยม หากเขาไม่ยอมรับ นี่ไม่เท่ากับว่ากำลังผลักเขาให้เข้าหาหลี่ไท่ นี่มิใช่การสร้างปัญหาให้กับตนเองกระนั้นหรอกหรือ นอกจากนี้จักรพรรดิและฮองเฮายังมีทัศนคติที่ดีต่อจ้าวเฉิน รัชทายาทมีความคิดเช่นนี้ เราเองก็พึงพอใจ ผู้แข็งแกร่งย่อมเข้าใจความแข็งแกร่ง การปรับปรุงแก้ไขไม่ใช่เรื่องใหญ่ จงร่ำเรียนให้หนักในภายภาคหน้า บรรดาองค์ชายและองค์หญิงคนอื่นๆ ก็ควรเรียนรู้จากรัชทายาท อาศัยความเพียรพยายาม ลีซือหมินแย้มพระโอษฐ์ตรัส พลางพยักพระพักตร์ หลี่เฉิงเฉียนมิได้สร้างปัญหาให้จ้าวเฉินอีกต่อไป สิ่งนี้มันทำให้หลี่ซือหมินพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง หากปัญหายังดำเนินต่อไปเช่นนี้ คงยากจะจบลง นับว่าเป็นเรื่องดีที่หลี่เฉิงเฉียนรู้ความ จ้าวเฉิน บอกแก่เราว่าเจ้าแก้ไขปัญหาข้อนี้ได้อย่างไร มีวิธีการพิเศษอันใดหรือไม่ หลี่ซือหมินตรัสถามอีกครา นี่จึงดึงดูดความสนใจของทุกคนทันที อธิบายเพิ่มเติม วิธีหาคำตอบของจางซุนอู่จี้ แยกตัวประกอบของสาม ห้าและเจ็ด ตัวประกอบของสามได้แก่หนึ่งและสาม ตัวประกอบของห้าได้แก่หนึ่งและห้า ตัวประกอบของเจ็ดได้แก่หนึ่งและเจ็ด ทั้งสามตัวเลขเป็นตัวประกอบเฉพาะ ตัวคูณร่วมน้อยของสาม ห้าและเจ็ดคือสามคูณห้าคูณเจ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยห้า แล้วนำหนึ่งร้อยห้าบวกสองเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ด หมายเหตุบวกสองอาจจะมาจากจำนวนแยกตัวประกอบของสาม ห้าและเจ็ดที่มีสองตัวประกอบ หรือไม่ก็มาจากสามลบหนึ่ง ห้าลบสามและเจ็ดลบห้าทั้งสามตัวเลขต่างก็เหลือสองจึงนำไปบวกกับคำตอบของสิ่งที่ไม่ทราบจำนวน จบบทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม